วันนี้ผมจะมาตกปลาใหม่ 3 สถานที่จะมีที่ไหนบ้าง ไปดู ที่แรกเป็นก้นบึ้งมหาสมุทรเป็นที่เก็บสมบัติที่มีปลาหายากอยู่ ยากไม่ยากก็ได้ปลาแต่ซ้ำๆเป็นอีกที่หนึ่งที่ตกยากจริงๆ แต่ยังดีที่ได้ปลาสถานะทอง นักตกปลาจะรู้กันดี สถานที่ไหนตกไม่ได้ของดี ก็ย้ายหมาย อีกที่หนึ่งเป็นเขตแนวปะการังส่วนใหญ่ตกได้ปลาสีสดสะดุดตามาก ดูแต่ละตัวที่ตกได้สิ รถ10 ล้อเสียหลักแต่ไกลยังหักหลบทัน สีนี้เห็นมาแต่ไกลตั้งแต่สี่แยกไฟแดง แต่แล้วแนวปะการังนี้เอง ความพยายามของผมในวันนี้ มันก็ทำให้ผมได้พบกับปลาที่เหมือนไม่ใช่ปลา แต่มันก็เป็นปลานั่นแหละ มันคือตัวนี้เลย ตัวนี้บูแบ๊วที่สุดที่เคยตกมา ไปเกาะสุดท้ายกัน เกาะสุดท้ายก็คือเกาะชาวประมงเกาะนี้ผมตกก็ไม่ได้ของดีเท่าไหร่ ดีสุดน่าจะตัวเนี่ยคล้ายๆปลาทู ไปดูปลาที่ผมตกได้ในวันนี้กันเฮ้ยตัวนี้ตัวยาว คล้ายๆปลาดุกทะเล ตกได้เพชรด้วย เม็ดใหญ่เอาเรื่อง และตัวสุดท้ายเนี่ยปลาสุดแบ๊วโอ้ยมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ยทำไมมันมองไม่ค่อยเห็น ดูจากตาแล้วโอ้โหกินไม่ลงเลย ไปก่อนละ